ยินดีต้อนรับสู่ช่องหงส์แดงเดลี่ ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกข่าวสารของทีมรักอย่างลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเป็นข่าวการซื้อขายนักเตะ บทวิเคราะห์เกมการแข่งขัน ไฮไลท์สำคัญ ตารางคะแนนล่าสุด หรือเรื่องราวสุด exclusive จากถิ่นแอนฟิลด์ เราจะนำเสนอให้คุณได้รับชมแบบครบถ้วน เจาะลึกและรวดเร็ว เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของหงส์แดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะไม่พลาดข่าวสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน
สำเร็จจนได้ลิเวอร์พูลทุบสถิติ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์คว้าอีซัค ขณะเดียวกัน เอเลียตลาทีมหงส์ไปติดตามกันครับ
ลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์ คว้าอเล็กซานเดอร์ อีซัค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เสริมทัพจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทำลายสถิติวงการฟุตบอลอังกฤษ โดยการประกาศคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซัคกองหน้าทีมชาติสวีเดน จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ โดยค่าตัวมหาศาลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งกลายเป็นดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ และถูกจับตามองจากแฟนบอลทั่วโลก อีซัควัย ยี่สิบห้า ปี กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่ากลัวที่สุดในลีกอังกฤษ นับตั้งแต่ย้ายจากเรอัลโซเซดัดมาร่วมทีมนิวคาสเซิลในปี สองพันยี่สิบสอง เขาลงสนามให้ทีมสาลิกาดงไป หนึ่งร้อยเก้า นัด ยิงได้ถึง หกสิบสอง ประตูรวมทุกรายการ โดยเฉพาะในฤดูกาลที่แล้วที่เจ้าตัวระเบิดฟอร์ม ซัดไป ยี่สิบสาม ประตูในพรีเมียร์ลีก คว้าตำแหน่งรองดาวซัลโว ตามหลังเพียงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลเท่านั้น ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว แข็งแกร่ง และเฉียบคม ทำให้อีซัคกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลในการเสริมแนวรุก เพื่อยกระดับทีมสู่การลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ หลังจากผ่านการตรวจร่างกายอย่างราบรื่น อีซัคเซ็นสัญญาระยะยาว หก ปีกับลิเวอร์พูล และจะสวมเสื้อหมายเลข เก้า อันเป็นตำนานของสโมสร ต่อจากตำนานอย่างร็อบบี้ ฟาวเลอร์ และเฟอร์นันโด ตอเรส การมาถึงของเขาคาดว่าจะเพิ่มมิติใหม่ให้กับแนวรุกของทีม ซึ่งปัจจุบันนำโดยซาลาห์และอูโก เอกิติเก ในการให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสร อีแซคเผยความรู้สึกตื่นเต้นว่า ผมรู้สึกมหัศจรรย์มาก มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานกว่าจะมาถึงตรงนี้ แต่ผมมีความสุขสุดๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมและสโมสรที่ยิ่งใหญ่นี้ มันคือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจ และผมตื่นเต้นกับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เขายังได้กล่าวถึงเป้าหมายของตัวเองว่า ผมอยากคว้าทุกแชมป์ ใช่ เรียบง่ายแค่นั้นเลย ผมเป็นกองหน้า แต่ผมต้องการช่วยทีมให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่แค่ยิงประตู แต่รวมถึงการเล่นเพื่อทีมในทุกรูปแบบ การคว้าตัวอีซัคด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของลิเวอร์พูลในการกลับมาครองความยิ่งใหญ่ ทั้งในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรป ภายใต้การนำทีมของกุนซือที่กำลังพาทีม รั้งจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ ดีลนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลว่าหงส์แดงพร้อมสู้เต็มที่ในฤดูกาลนี้ อีซัคจะได้ประเดิมสนามในเกมต่อไปของลิเวอร์พูล ซึ่งแฟนๆ ต่างตั้งตารอว่า เขาจะประสานงานกับซาร่าและผองเพื่อนได้ดีแค่ไหน การมาถึงของกองหน้าชาวสวีเดนรายนี้ อาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาความสำเร็จมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ไปอีกยาวนาน เอาละการย้ายทีมครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมากมาย อีซัคจะกลายเป็นกองหน้าตัวหลักของลิเวอร์พูลได้ทันทีหรือไม่ ค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ สมเหตุสมผล หรือแพงเกินไปสำหรับนักเตะอย่างเขา อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ต่อไป ฮาร์วี่ย์ เอลเลียตอำลาแอนฟิลด์สู่การผจญภัยครั้งใหม่กับแอสตันวิลล่า ฮาร์วี่ย์ เอลเลียตกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปี โบกมือลาแอนฟิลด์ชั่วคราว หลังลิเวอร์พูลตกลงส่งตัวเขาให้แอสตันวิลล่ายืมใช้งานตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ หากเจ้าตัวลงเล่นครบตามจำนวนนัดที่กำหนด โดยมีเงื่อนไขพิเศษอย่าง ส่วนแบ่งการขายต่อในอนาคต และสิทธิซื้อกลับที่ลิเวอร์พูลยื่นไว้อย่างแยบยล การย้ายครั้งนี้ไม่เพียงเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของเอลเลียตเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกหวานอมขมกลืน หลังจากที่เขาเติบโตจากเด็กหนุ่ม สู่การเป็นนักเตะชุดใหญ่ของหงส์แดงในช่วงเวลา หก ปีที่ผ่านมา เขาโพสต์สุดซึ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอท ฮาร์วีย์ เอลเลียต เอลเลียตเปิดใจถึงความผูกพันกับลิเวอร์พูลด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำ ตอนผมย้ายมาลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเก้า มันคือความฝันที่เป็นจริงสำหรับผมและครอบครัว ตั้งแต่ยังเด็กผมเดินทางไปทั่วโลกเพื่อเชียร์ทีมในฐานะแฟนบอล เขายังเล่าถึงความรู้สึกเมื่อได้สวมเสื้อสีแดงของลิเวอร์พูลครั้งแรก และการเติบโตจากเด็กวัย สิบหก สู่ผู้ใหญ่ที่ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นัด ทำ สิบห้า ประตู ยี่สิบ แอสซิสต์ พร้อมคว้าแชมป์ถึง เจ็ด รายการ รวมถึงพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดที่เป็นไฮไลท์ในชีวิตค้าแข้ง
เอเลียตไม่ลืมขอบคุณทุกคนที่แอนฟิลด์ตั้งแต่บอร์ดบริหาร อดีตกุนซือเจอร์เกนคล็อปเฮดโค้ชคนปัจจุบันอาร์เนสล็อต สตาฟโค้ชเพื่อนร่วมทีม และที่ขาดไม่ได้คือแฟนบอลเดอะคอปที่คอยสนับสนุนเขาทั้งในวันที่รุ่งโรจน์และยากลำบาก ถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลอันน่าทึ่ง ขอบคุณที่ให้ผมเป็นหนึ่งในพวกคุณ ลิเวอร์พูลจะอยู่ในหัวใจของผมตลอดไป การย้ายไปแอสตันวิลล่าครั้งนี้ เอเลียตมองว่าเป็นโอกาสสำคัญในการพัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อโอกาสติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ผมเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน และรู้สึกว่าตอนนี้คือช่วงเวลาที่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่ผมจะได้ลงเล่นและพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุด เขากล่าว แอสตันวิลล่าภายใต้การนำของอูไนเอมิรีกำลังสร้างทีมที่น่าจับตามอง และการมาของเอเลียตน่าจะช่วยเติมความสร้างสรรค์ในแดนกลางของสิงห์ผงาด ด้วยสไตล์การเล่นที่คล่องแคล่วและวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม การย้ายครั้งนี้อาจเป็นเพียงการจากลาชั่วคราว หรืออาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในอาชีพของเอเลียต ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี เขายังมีเวลาและศักยภาพที่จะก้าวไปสู่ระดับท็อปของวงการฟุตบอล แต่ที่แน่ ๆ แฟนบอลลิเวอร์พูลยังคงส่งใจเชียร์ให้เขาเสมอ เอาละคุณคิดว่าแอสตันวิลล่าจะเป็นเวทีที่เหมาะสมสำหรับฮาร์วีย์ เอเลียตในการพัฒนาฝีเท้า และคว้าโอกาสติดทีมชาติอังกฤษหรือไม่ หากแอสตันวิลล่าซื้อขาดเอเลียตด้วยราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลจะเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ในอนาคตหรือเปล่า คุณอยากเห็นเอเลียตกลับมาที่แอนฟิลด์อีกครั้ง หรือคิดว่าเขาควรเริ่มต้นใหม่กับทีมอื่น มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันมาเยอะๆนะครับ
ดราม่าตลาดนักเตะ มาร์คเกฮี ย้ายไปลิเวอร์พูลล้มเหลว และอนาคตที่ไม่แน่นอนของนักเตะกับคริสตัลพาเลส ถ้าคุณเป็นแฟนบอลพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลหรือ The Eagles คริสตัลพาเลส คุณต้องไม่พลาดเรื่องนี้เลยครับ เพราะมันคือดราม่าตลาดนักเตะที่เกิดขึ้นในวัน Deadline Day ซึ่งทำเอาแฟนบอลหลายคนหัวใจเต้นรัว เรากำลังพูดถึงการย้ายทีมของมาร์คเกฮี กองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลส ที่เกือบจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูล แต่สุดท้ายดีลนี้ถูกยกเลิกแบบช็อกโลก มาดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนบอลทั่วโลกกำลังพูดถึง ย้อนกลับไปหน่อยครับ มาร์คเกฮีวัย ยี่สิบห้า ปี คือหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ เขาเป็นกัปตันทีมคริสตัลพาเลสและยังติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ด้วย ฤดูกาลที่แล้วเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยให้พาเลสรอดพ้นจากการตกชั้น รวมทั้งพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับ และกลายเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่หลายทีม โดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาพาร์ทเนอร์ระยะยาวให้กับเวอร์จิล ฟานได ตามรายงานจากสื่อชั้นนำลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับพาเลส และทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัว แม้แต่เอกสารข้อตกลง หรือ deal sheet ก็ถูกส่งไปยังพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนดีลนี้จะปิดจบอย่างสวยงาม แต่ไม่ใช่เลยครับ ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นเมื่อคริสตัลพาเลสพยายามหาตัวแทนของเกฮี พวกเขามุ่งเป้าไปที่อีกอร์ชูลิโอ กองหลังชาวบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ชูลิโอถูกมองว่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสม เพราะมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกัน แข็งแกร่ง รวดเร็ว และมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก ตามข่าว พาเลสใกล้จะปิดดีลกับไบรตันได้แล้ว และชูลิโอเองก็เดินทางไปตรวจร่างกายที่เซลเฮิร์สพาร์คตั้งแต่ช่วงเช้าวัน Deadline Day แต่แล้วดราม่าก็เกิดขึ้น ชูลิโอเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้าย และเลือกย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดแทน โดยเป็นการยืมตัวตลอดฤดูกาลนี้ เวสต์แฮมเข้ามาแทรกแซงแบบสายฟ้าแลบทำให้พาเลสชวดตัวแทน และนั่นคือจุดที่ทำให้ดีลของเกฮีล้มเหลวทั้งหมด ทำไมถึงเกิดแบบนี้ ตามรายงานจากสื่ออย่าง บี บี ซี และ The Athletic ผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลส โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ไม่ยอมปล่อยเกฮีออกไปโดยไม่มีตัวแทนที่เหมาะสม นี่คือการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวจากกุนซือชาวออสเตรเลีย ที่อยากรักษาขุมกำลังหลักไว้เพื่อลุ้นอันดับที่ดีในฤดูกาลนี้ แต่สำหรับลิเวอร์พูลนี่คือความผิดหวังครั้งใหญ่ เพราะพวกเขาต้องการเสริมแนวรับ เพื่อป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เพิ่งคว้ามาได้ในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนเวสต์แฮมพวกเขาได้ประโยชน์เต็มๆจากการไฮแจ็คชูลิโอ ซึ่งจะช่วยเสริมแกร่งให้แนวรับที่ยังมีปัญหา โดยชูลิโอเองก็ยอมรับว่าโปรเจกต์ของเวสต์แฮมดูมีความน่าตื่นเต้นมาก ตอนนี้ผลกระทบคืออะไร สำหรับคริสตัลพาเลสพวกเขารอดตัวในระยะสั้น เพราะยังมีเกฮีอยู่ แต่สัญญาของเขาจะหมดลงในซัมเมอร์หน้า ถ้าไม่ต่อสัญญา พาเลสอาจเสียเขาไปแบบฟรีๆ ซึ่งหมายถึงขาดทุนมหาศาล สามสิบห้า ล้านปอนด์ที่ควรได้จากดีลนี้ นี่คือความเสี่ยงใหญ่ที่กลาสเนอร์และบอร์ดบริหารต้องรับผิดชอบ ส่วนเกฮีเองคงรู้สึกผิดหวังไม่น้อย เพราะเขาพร้อมย้ายไปเล่นกับทีมใหญ่ และตอนนี้ต้องกลับไปเล่นให้พาเลสต่อ ท่ามกลางข่าวลือว่าความสัมพันธ์กับกลาสเนอร์อาจตึงเครียด สำหรับลิเวอร์พูล พวกเขายังมองเกฮีเป็นเป้าหมายในอนาคต และอาจจะกลับมาล่าเขาอีกในตลาดหน้าหนาวหรือซัมเมอร์หน้า แต่ฟุตบอลเปลี่ยนแปลงเร็ว ใครจะรู้ว่าพวกเขาจะยังต้องการเขาอยู่ไหม เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่าตลาดนักเตะมันดุเดือดขนาดไหน การย้ายทีมไม่ใช่เรื่องเงินเท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยอย่างผู้จัดการทีม ตัวแทน และการตัดสินใจในนาทีสุดท้ายที่พลิกเกมได้หมดเลยครับ ถือเป็นหนึ่งในดราม่าที่น่าจดจำที่สุดของ Deadline Day ปีนี้เลยครับ และก่อนจะจบคลิป เรามีประเด็นคำถามมาถามทุกคนกันครับ คุณคิดว่าคริสตัลพาเลสจะเสียใจไหมที่ยกเลิกดีลนี้ถ้าเกฮีย้ายออกฟรีปีหน้า หรือลิเวอร์พูลควรหันไปมองกองหลังคนอื่นแทน คอมเมนต์บอกความคิดเห็นด้านล่างเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนแบบนี้ สวัสดีครับ